สวัสดีครับวันนี้ทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาหาข้อแตกต่างระหว่างการโปรยเมล็ดเปือยลงในทิชชู่กับการเรียงเมล็ดเปือยนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับเรามาเริ่มเพาะกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเพาะโดยโปรยไปเลยอ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้โปรยอันนี้วางไว้ก่อน ใช้การโปรยไปเลยนะครับนี่ อย่างแรกนะครับอย่าลืมทิชชู่ อันนี้ผมจะใส่ทิชชู่แบบพับแค่ชั้นเดียวพอนะฮะ นี่แล้วก็ยัดไปเลยจะได้ลักษณะนี้ครับนี่ แล้วก็น้ำพรมนะ จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยครับ ไม่ต้องชุ่มมากนะครับเดี๋ยวเมล็ดเน่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะใช้การโปรย การโปรยเป็นแบบทั่วไปที่คนเขาทำกันนะ ใช้ประมาณนี้แล้วกันครับใช้การโปรยไปเลย โปรยหว่านโปรยหว่าน อันนี้เวลาโปรยนะครับอย่าให้เมล็ดเขาแบบ ติดชนกันนะ ควรมีระยะห่างให้เขานะครับเพื่อที่รากจะได้งอกนะ เดี๋ยวเราดูกันว่ารากของการโปรยแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่โปรยไปเลย นี่โปรยเสร็จเรียบร้อยครับจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ โอเค ผม นี่ แค่นี้พอครับให้มันชุ่มๆเรียบร้อยนี่ในลักษณะแบบนี้อันนี้คือการโปรยครับ เดี๋ยวดูอีกวิธีนึงครับนี่เป็นวิธีการแบบเลี่ยงอ่า บางคนขี้เกียจนะครับ ก็โปรยไปก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมจะเป็นวิธีแบบวิธีเลี่ยงอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแตกต่างกันเยอะแค่ไหนนะครับ โอเคหมาดๆพอนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเรียง เรียงอ่าแนวนี้ดีกว่านี่อันนี้หัวเขาอยู่ข้างบนแล้วก็ตูดเขาอยู่ด้านล่างนะครับ เรียบร้อยนี่โหทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะใช้เวลานานมากนะครับนี่ อันนี้ผมเรียงเป็นแถวห้านะครับห้าอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกห้าสามสิบอันนี้จะเป็นสามสิบต้นนะครับแต่ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้นับนะครับอันนี้ผมใช้การโปรยหว่านไปนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับนี่เอ๊ะลืม ฉีดพ่นก่อนครับ อ่าแค่นี้พอ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับเพื่อเร่งตัวเจ้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยให้มีการงอกได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นอย่างไรโอเคไปรอดูกันเลยดีกว่า ไปแช่ตู้เย็น อันนี้เป็นแบบการเรียงนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู เป็นแบบเรียงนะครับ นี่ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเมล็ดเนี่ยเริ่มเต่งตึงละ พร้อมที่จะมีรากออกมานะครับ ทุกคน นี่เลย อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ ก็แบบการโปรยนะฮะ แบบโปรยก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เต่งตึงเหมือนกันครับ นี่จะสังเกตได้เลย เดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้เลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่ผมจะไปไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ แล้ว ก็จะตั้งแบบนี้อ่า ตั้งลงนะครับ เพื่อให้รากเขาเนี่ยได้งอกย้อยลง แต่เมล็ดแบบนี้ แบบโปรยเนี่ย ผมจะเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูกันเลยดีกว่า นี่ผมจะตั้งแบบนี้ไว้ โอเคครับ ก็อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านไปสองคืนแล้วนะครับ นี่ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่ามีรากเริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับ อันนี้คือจะเห็นข้อแตกต่างกันมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยรากเขาเริ่มงอกครับ อันนี้เป็นแบบโปรยหว่านนะครับ ให้ดูกันว่าอ่าของเขาเนี่ยเริ่มมีรากงอกแล้วนี่ แต่ทีนี้การงอกของรากเขาเนี่ย อ่าจะสังเกตว่าแบบที่ผมเรียงอะครับ แบบเรียงเนี่ยรากกันแนวดิ่งลงนะครับ ส่วนเป็นแบบธรรมดานะครับ คือโปรยหว่านเนี่ย รากเขาจะงออ่างอเพื่อหาอ่าดิน แต่อันนี้เราปลูกแบบไฮโดรครับนี่ ก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้ เป็นเมล็ดแบบเคลือบครับ นี่ แบบเคลือบนี่เริ่มเริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับ เริ่มเห็นใบใบเลี้ยงคู่แล้วนะครับ นี่เลย อ่า เดี๋ยวเราคอยดูกันพรุ่งนี้ดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะสรุปให้ดูเลยนะครับว่า แบบไหนที่ดีและแบบไหนที่อ่ามีข้อที่ต้องแบบแนะนำขึ้นไปอีกนะครับ ในการทำนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้เลยดีกว่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ครบสามวันแล้วนะครับ นี่ นี่โปรยหว่านครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าการโปรยหว่านนะครับ ก็จะ อ่าเมล็ดเขาเนี่ยก็คือจะงอกเนี่ย แล้วก็ หันหาทิชชู่เนี่ยครับ นี่จะหงิกงอมาเลย ส่วนถ้าเราเรียงนะครับ เรียงปุ๊บแล้วก็ตั้งเนี่ย อันนี้ผมจะตั้งในลักษณะนี้นะครับ นี่ เขาก็จะอ่ารากก็จะยาวลงยืดแบบนี้ ข้อดีของการเรียงนะครับ ก็จะสามารถที่จะนำลงฟองน้ำได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบอ่าโปรยหว่านนะครับ ก็จะลงยากหน่อย อันนี้ข้อดีและข้อเสียนะครับ ครับก็ข้อเปรียบเทียบสองอย่างก็จบไปแล้วนะครับ ก็คือผมได้ทดลองทั้งหมดสามวันสามคืนนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือการเรียงเมล็ดนะครับ ก็คือจะทำให้รากเขาเนี่ยดิ่งตรงยาวครับ แต่ถ้าเป็นการโปรยหว่านเนี่ยรากเขาก็จะงอนะครับ งอเพื่อหาทิชชู่นะครับ แต่ถ้าเป็นการลงเมล็ดเคลือบครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็อยู่แบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆถนัดวิธีไหนก็สามารถแบบ ทำตามที่ผมบอกได้นะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ